พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำวันนี้นะคะ เป็นข้าวยำนะคะ นี่นะคะดูเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหุงด้วยดอกอัญชันค่ะ ถั่วฝักยาว มะม่วง มะพร้าวคั่ว ปลาป่น ตะไคร้ กุ้งแห้ง ส้มโอ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบชะพลูนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็พริกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำบูดูที่แม่อ้อยต้มนะคะ เนี่ย เครื่องก็จะเยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำข้าวยำนะคะ เราจะต้องมาจัดการกับตัวน้ำบูดูก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะแม่อ้อยใช้สามขวดนะคะ คือจะเคี่ยวครั้งเดียวเนี่ยเอาเก็บไว้ทำทั้งปีเลยค่ะ เก็บได้นานนะคะ ในนี้ก็จะมีข่านะคะ น้ำบูดูสามขวด ตะไคร้แปดหัว หอมแดงยี่สิบหัวนะคะ แล้วก็ข่าอีกยี่สิบแว่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดอีกนะคะยี่สิบใบค่ะ เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ ตอนนี้ขอเคี่ยวไปก่อน เราเคี่ยวประมาณนี้นะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปกรองนะคะ แล้วทีนี้เรามาปรุงกันนะคะ ขอนำไปกรองก่อนค่ะ เรากรองเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาเคี่ยวใหม่อีกรอบนะคะแม่อ้อยใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนะคะหกขีดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ขอเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เคี่ยวได้ที่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมพวกผักกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นี่นะคะ หอมมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ เครื่องของเราก็จะเยอะนิดนึงค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยต้มน้ำบูดูนี่นะคะ น้ำบูดูหอมหอม จะเป็นข้าวหุงด้วยดอกอัญชัน ถั่วฝักยาว มะม่วง มะพร้าวคั่ว ปลาป่น ตะไคร้ซอย กุ้งแห้ง ส้มโอ พริก ใบมะกรูด ใบชะพูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้าวยำนะคะ ข้าวยำสมุนไพรค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย นี่นะคะ น้ำบูดูนะคะ ตัวนี้น้ำบูดูนะคะ หอมหอม อุดมด้วยสมุนไพรนะคะ นี่นะคะเป็นเมนูที่ไม่ควรจะพลาดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ